สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเนเน่นะคะ จะมาอ่านหนังสือส่งงานคุณครูนะคะไปเดี๋ยวเราไปอ่านกันเลย Let's go ป้า มาเดี๋ยวเรามาอ่านคำที่หนึ่งกันนะคะ ชออูชู ดออูดู หออูหู ปออูปูเมฆปูซออูซูไม่โทสู้ รออูกอลูก ถูกแล้ว <laughs> พออูดอพูด นออูนอนูนสออูงอสูง ซอ อูบอซูบ หอ ลออูหลู หอมออูหมูเมฆหมู คอลออูคูเมฆคู่ ตอลออูตูเมฆตู กอลออูดอกรูด ปอลออาปา ทออูทูปาทู เอ้ยปออูปู มออามาไม่โทมะ ปูมะ หอนออูหนู นออานา หนูนา หอมออาหมา จออูจูหมาจู นออานา มออีมี งออูงู นามีงู งออูงู มออีมี ตออาตา งูมีตา งออูงู ดออูดู ปออูปู งูดูปู ปออูปู หออาหารลออูลู ปูหาลู น้องก็อ่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 23 ข้อเนเน่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ